เอาวิธีการเฮ็ดหัวสปริงเกอร์แบบนี้จากขวดน้ำเปล่ามาฝากพี่น้องครับผม ขั้นตอนแรกก็หาขวดน้ำเปล่ามาใบหนึ่งก่อนครับ แล้วมาตัดเอาเฉพาะส่วนคอครับพี่น้อง บัดนี้ผมก็เอาเศษท่อหกหุ่นมาท่อนหนึ่งครับสิเอามาใส่แบบนี้ครับผม ท่อมันใหญ่กว่าปากขวดนิดนึง มันใส่ยังบ่ได้ครับ ผมเลยเอาไปลนไฟ เพื่อสิมาใส่แบบนี้ครับผมก็สิได้เป็นรูปทรงนี้ครับพี่น้อง รอให้ท่อ พี วี ซี เย็นโตจักหน่อยก่อนครับ ท่อเย็นแล้วผมก็มาตัดปลายที่มันไหม้ออกครับผม เรียบร้อยแล้วผมก็เอามาสวมใส่กับปากขวดแบบนี้ครับ บัดนี้ผมก็ตัดเศษท่อแบบนี้ครับพี่น้องมาอันหนึงครับ แล้วก็เอามาใส่แบบนี้ครับผม ใส่กาวฮ้อนมาหยอดติดเลยครับพี่น้อง ตรงนี้สิเป็นตัวดันน้ำบ่ให้น้ำออกมาแห้งครับ บัดนี้ผมจะใส่น็อตสกรูมาเจาะฝาขวดน้ำแบบนี้ครับ ตรงนี้สิเป็นตัวกระจายน้ำครับพี่น้อง แล้วผมก็ใส่มีดคัตเตอร์มาควนรูจักหน่อยครับ ให้รูมันใหญ่กว่าน็อตสกรูนิดนึงครับพี่น้อง เพื่อให้น้ำไหลออกมาได้ครับ เรียบร้อยแล้วก็ได้เป็นประมาณนี้ครับผม หมุนฝาปิดให้เรียบร้อย ยิงน็อตสกรูเข้าไปยึดกับเศษท่อที่ขวางไว้เมื่อกี้ครับผมบ่ต้องขันให้สุดครับ เหลือไว้ประมาณครึ่งเซนครับพี่น้องก็สิได้เป็นประมาณนี้ครับผม บัดนี้ผมก็ใส่กาวมาปิดตามรอยต่อจักหน่อยครับ กันน้ำมันพุ่งออกครับ ใส่นิ้วมือลูบๆแต่งๆกาวจักหน่อยเพื่อความเรียบเนียนให้สวยงามครับผมก็สิได้เป็นประมาณนี้ครับพี่น้อง ยิงอัดข้างล่างนำกันท่อหลุดพร้อมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องรอกาวแห้งจักหน่อยครับผมก็สิออกมาเป็นรูปทรงนี้ครับ สวยงามเลยครับพี่น้อง บัดนี้ครับไปลองมึงเลยครับ ต่อสายยางใส่กับท่อแบบนี้ครับพี่น้อง เวลาเปิดน้ำน้ำก็สิออกมาเป็นแบบนี้ครับผม สวยงามเลยครับ เอาไปตั้งไว้ในสวนผักสวนหย่อมก็ได้ครับ จังใดก็ลองเอาไปเฮ็ดใส่เบิ่งเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม